ชมวิหารไม้สักทองศิลปะเมียนมา
ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดศรีรองเมือง
นี่ไงอันนี้อยู่บนหัวของอ้ำพัชราภาในเรื่องเพลิงพระนางก็จะมีแบบนี้เวทกูดี
แปลว่า
แปลว่าส้วม
เดี๋ยวเราไปลงไปดูเวทกูดีกัน
ปะเพื่อนก็กำลังจะอธิษฐานกับหลวงพ่อทันใจเปล่านี่ ประสบความสำเร็จเลยเหรอส้วมโบราณเวทกุกูดีจริงๆ ชมวิหารไม้สักทองศิลปะเมียนมา ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนฮะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดศรีรองเมืองวัดนี้ก็
วัดนี้ยังไงเอ่ย
วันนี้ก็เป็นตำนานเพราะว่าจริงๆวันนี้เป็นวัดพม่าที่สวยงามอยู่เหมือนกันได้ข่าวว่าเขามาถ่ายทำเรื่องอะไรอะราก
ละคร นักคราที่มีไอ้นี่ป่ะเรื่องหม่องหม่องปิมิพยา
นครา ไม่ไม่ปีไม่ปี
มิพยา
ไม่ปี
นี่
ปีแปลว่าอะไร
ชื่อว่าวัดศรีรองเมืองป่ะ เรื่องรากนคราเนี้ยเป็นแบบเกี่ยวกับพม่ามีอะไรเชียงพระคำที่แบบมีทำแท้งเดิมชื่อว่า
นี่ไงวัดท่าคาน้อยพม่าตั้งอยู่ที่ท่าทองน้อยตำบลสบสวยของอำเภอเมืองลำปางตามประวัติกันมาของวัดศรีรองเมืองนั้นกล่าวว่าสร้างขึ้นในสองสี่สี่เจ็ด
วัดท่าคาน้อยพม่า สองสี่สี่เจ็ดก็คือร้อยปี
อืมก็คือคหบดีชาวพม่าที่มาคามาในลำปางนั่นแหละ
ก็ร้อยอ่ะ อืม ปะ
ไปดูกัน
วัดนี้มีอายุราวกว่าร้อยปีวัดนี้นะคิดว่าไม่เสียค่าเข้าเพราะว่าเขาเขียนเป็นภาษาอังกฤษซึ่งเราอะเราเป็นคนไทยเออเราก็ไม่ต้องเสียใครที่อยากเป็นฝรั่งก็แล้วแต่เสียเงินไปนะ
นี่ก็เป็นข้อดีของการเป็นคนไทย
เป็นคนไทย เราก็จะเข้าฟรีนี่ไงอันนี้อยู่บนหัวของอ้ำพัชราภาในเรื่องเพลิงพระนางก็จะมีแบบนี้ กับพระนาง เสขลาเทวี
กูอะไรอะกูดี
เวทกูดี
แปลว่าส้วม
แปลว่าส้วมในภาษาอาจจะเป็นภาษาพม่าปะเวทกูดีภาษาพม่าโบราณอะไรอย่างงี้ปะใครรู้ก็มาบอกหน่อยนะว่าเวทกูดีแปลว่าอะไรแต่ว่าคือส้วมมีโบสถ์มีรูปสิงห์มีศาลเจ้าพ่อช้างเผือกด้วย
เออ อันนี้งั้นเดี๋ยวเรา
แล้วก็มีพระธาตุเจดีย์ด้วย
เดี๋ยวเราไปลงไปดูเวทกูดีกัน
ปะ ตอนยังไม่ใช่ตอนนี้เราจะไปเดินดูข้างใน นี่ บัลลังก์ต่างทองเหรอเพื่อนก็กำลังจะอธิษฐานกับหลวงพ่อทันใจใช่เปล่านี่ ประสบความสำเร็จเลยเหรอ
ไม่ จิ้มเลยอะไรเลยอ่ะเป็นแบบตะคริวเลยอ่ะ
เพื่อนเป็นตะคริว เพื่อนเป็นตะคริวทันทีเลยอะ
ไม่เป็นอย่างนั้น
ศักดิ์สิทธิ์มาก เพื่อนเป็นตะคริว มานั่งก่อนมามานั่งก่อนมานั่งก่อน เพื่อนเป็นตะคริวแล้ววะ โอ๊ย นั่งก่อนนะ
เห็นนิ้วเห็นนิ้วเท้าว่าเมื่อกี้
คนสร้างชื่อว่าอะไรนะ
อันนี้เป็นผู้มอบที่ดินสร้างวัดศรีรองเมืองชื่อ
อืม
ชื่อมีสองคนก็คือซองตะกะอินตะกับแม่ซองตะกะคำออนไม่รู้คืออ่านตามนี้
คือ คือสองท่านนี้เป็นคนบริจาคที่ให้สร้างวัด
ให้สร้างวัดศรีรองเมืองใช่
อ่า ต่อมาก็มี
นี่บอมเบย์เบอร์มานี่ไง
นายเยมจริงๆชื่อเจม
นะเจมส์เจมส์คือบุญยงจันเกษร
บุญยงจัน อืมผู้จัดการบริษัทบอมเบย์เบอร์มาจำกัดหนึ่งในสี่บริษัทต่างชาติที่เข้ามาทำสัมปทานไม้สักในจังหวัดลำปาง นี่ ปะไปเดินไปเดินดูบรรยากาศวัดกันดีกว่า
ที่เราเห็นข้างนอกเมื่อกี้ตรงนั้นเป็นคือเขาห้ามจุดธูปเทียนเพราะว่า ด้วยความที่เป็นไม้เขาเลยกลัวไฟไหม้
ใช่
สังเกตว่าก็คือจะเป็นธูป
ก็วางเลย
วางเลยไม่ให้จุดธูปจุดเทียน
ปะ
อันเนี้ย คล้าย
มีตัวต่อทำรังรู้แค่นี้ตัวต่อ นี่คือตู้พระคัมภีร์
แปลกว่าเห็นหลายวัดแล้วอะวัดในลำปางก็คือมีเจ้าแม่กวนอิมไม่ก็เป็นเทพที่แบบเหมือนกับแขกอะ
อืม
ก็ก็เห็นเห็นหลายวัดแล้วนะ
ก็มี
เขาก็ได้มีการแก้แล้วตอนแรกเขาเป็นห้ามรากก็เอ๊ะไม่ใช่ห้ามลากลอลิงนะจ๊ะ
จำไว้ ห้ามเขียนผิด ไป
Toilets are behind the buildings.
ในห้องน้ำที่เป็นนั่นเหรอ
ไม่
ไปดูกันไปดูกัน ห้องน้ำโบราณ ก็ทันสมัยมากยิ่งขึ้นคือถ้าเราไม่รู้ประวัติแล้วเราเราขี้เกียจอ่านนะเราก็สามารถสแกน คิว อาร์ code ได้เลยทางกรมศิลปากรก็มาทำไว้ให้น่ารักมากเลย
มีก็จะเห็นว่ามีภาษาไทยภาษาอังกฤษ
นี่ไง แล้วก็ภาษาจีน
ภาษาจีนอาจจะลองเป็นภาษาอะไรดี
ภาษาอังกฤษดีว่ะ
ภาษาอังกฤษเนาะ
อ่ะ
ตึง
เฮ้ยโอ้โหมันดีมากเลยอ่ะ
อ๋อขึ้นมาเป็น YouTube นะจ๊ะ
นี่
อ่าหมุน
อ่ะ
Wat Si Rong Muang is one of the important temples in history. Its Burmese architectural style is outstanding and was built in nineteen oh five A D
เออทำสวยอะทำดีอะ
at the time when Lampang was the center of lumbering and timber trade.
ไป เออเขาทำดีเนาะแสดงว่าน่าจะมีหลายที่ที่ทำแบบนี้
ใช่ อาจจะเป็นถ้าเป็นภาคเหนือก็อาจจะเป็นกรมศิลปากรที่เจ็ดเปล่าไม่แน่ไม่แน่ใจนะไม่แน่ใจ
อืม เอาเป็นว่าก็คือกรมศิลปากรมาพัฒนาให้
ใช่แล้ว
ทำคลิปอย่างเงี้ยดีแบบสมัยก่อนนะต้องแบบว่าต้องไปเช่าไอไอไอ audio ป่ะเออฟังทำอย่าง
ใช่
YouTube อย่างเงี้ย
ใช่ปะใช่ปะไม่แน่ เหมือนจะ
ฉันว่าใช่อะนั่นคือไปไปดูไปดูห้องน้ำโบราณกันดีกว่า
เหมือนจะใช่ที่เป็นร่อง ทำไมมีรถจอดเต็มๆเลย
มีไก่ด้วยนี่คือไก่ที่อยู่มาตั้งแต่สมัยแบบว่า
ใช่สัญลักษณ์ของเมืองลำปางไก่ขาว
เออ แล้วไก่นี้คืออยู่มาตั้งแต่สร้างวัดอะ
เมื่อก่อนเหมือนแบบชื่อลำปางน่าจะแบบเคยชื่อเมืองลำปางก่อนที่จะชื่อลำปางเนี่ยจำได้ว่ามีมีชื่อ
จริง เขลางนคร
มีชื่อก่อนนั้นอีก
เอาอีกเหรอ
กุกกุกกะนครที่แปลว่าไก่อะไรสักอย่าง
กุกกักนคร
เนี่ยอันนี้พูดไม่ถูกนะแต่ว่าแบบน่าจะประมาณนี้แบบมีคำว่ากุกกุกกะนครหรือว่าอะไรสักอย่างลองไป
อืม อืม
search ดูแล้วกันเพราะว่าเพราะว่าจำไม่ได้
แล้ว ตาประจำ จังหวัดก็เป็นไก่ด้วย
ใช่อย่างอย่างในเทศบาลนครลำปางหรือว่าอะไรก็จะเป็นไก่ขาว
อืม
ใช่ชามไก่ไง
เออ
ชามไก่
ส้วมโบราณเขาเขียนจริงๆเว้ยครับไม่ได้มุกนะเขาเขียนจริงว่าส้วมโบราณเวทกุกุดีจริงๆ
อืมแล้วเขาก็มีให้ทำให้เปรียบเทียบด้วยนะ ว่าส้วมโบราณ
เนี่ยคือส้วมโบราณ กับส้วมสมัยใหม่ที่มีนะ
กับส้วมสมัยใหม่ที่โบราณแล้ว
<laughs> คือแบบว่า คือเขาน่าจะกบแบบว่าที่เป็นแบบส่วนที่แบบเอาไว้อุจจาระกบแล้วเพราะว่าข้างในก็เป็นแค่พื้นไม้กระดาษแบบเทปูนเลยก็ให้เห็นเฉยๆว่าอันเนี้ยเป็นส้วมโบราณ
อืมจริงๆน่าจะแบบผุพังหรือว่าอะไร
อืม เออเป็นแบบให้ให้ดูไว้เฉยๆอะสอง
จริงๆถ้าเป็นส้วมไม้เรื่องกลิ่นมันก็น่าจะแบบถ่ายเทได้ดีเนาะรู้สึกไหมหลังคาสูงด้วย
สองปี ใช่ ไป หมดละวัดศรีรองเมือง
แล้วนี่
จริงๆมาเดินวัดศรีรองเมืองประมาณสิบห้านาทีก็เสร็จสิบนาทีอะเพราะเป็นวัดเล็กๆแล้วก็สวยงามมีหลวงพ่อทันใจ
ก็จะเดิน
ฉันฉันกลัวจังเลยอะวันนี้เราขอไปแล้วอะกลัวว่า YouTube จะขึ้นแบบล้านวิวอะ จะทันใจเบอร์นั้นไหม
ไม่ จริงๆคือ เราเดินนานไม่ได้เพราะว่า เดี๋ยวเขาจะปิดแล้ว
<laughs> เพราะว่าเขาปิดหกโมงตอนนี้คือห้าโมงครึ่ง
<laughs>
เดินดูรอบๆวัดข้างหลังก็เป็นแบบนี่ไงมุมเนี่ยเป็นมุมมหาชนของวัดเขาคือสวยงาม
โอ้ยฉันเห็นแมวเซาอัพคลิปค่ะ
แมวซาวอัพคลิปเหรอ
เออไปคลิปใหม่เลิศ
<laughs> เต้นเต้น
อุ้ยแกแกแกดูดิ
นี่พอพอจะดูอัพคลิปแมวสาวปุ๊บจะเกิดเจออะไร อ่ะอ่านให้ฟังสิ
ไม่ไม่ได้บอกไม่ได้บูลลี่เพื่อนนะคะ แต่บังเอิญเห็นพอดี
อ่ะ
คนจะงามงามที่ใจใช่ใบหน้า คนจะสวยสวยสัญญาใช่ตาหวาน คนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นาน คนจะรวยรวยศีลทานใช่บ้านโต อืมในวัดนะจ๊ะ ไม่ได้เอาไม่ได้เกี่ยวกับเพื่อนนะไม่
ไม่ได้ว่าแมวเซานะไม่ได้ว่าแมวเซานะ
เมื่อกี้เห็นเพื่อนอัพคลิปอยู่พอดีเลย
คลิปไหนมาดูซิ คือถ้าใครสงสัยว่า
เอออัพคลิปแล้วอัพรูป
ใครสงสัยว่าแมวเซาคือใครเดี๋ยวหน้าแมวเซาจะขึ้นตรงนี้ ปิ้ง ตามไป follow ไอ จี แมวเซาได้ คือแล้วรูปแมวเซาอ่ะไม่ได้เอารูปตอนเป็นสตรีมาขึ้นนะเอาตอนที่แบบทำโชว์ท่าเนี้ย
คิดถึงนะจ๊ะ
มีแต่คนคิดถึงแมวเซา
เห็นไหม